ยายแววสิแกงเผ็ดหน่อไม้ดองจ้ะ อันนี้หน่อไม้ดอง หน่อไม้สับ คั่วน้ำพริกจ้ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ยายแววชอบคั่วน้ำพริกกับน้ำมัน มันค่อยแดงดี น้ำพริกหอมแล้วก็จะเอากะทิลง เคี่ยวกะทิกับน้ำพริกให้มันแตก ให้มันหอม เดือดแล้วก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ใส่ชูรสไปเลยค่ะ มันยังซุป กับซุปไก่ ซุปหมู พะโล้ก็ว่ากันไป กะทิเดือดแล้วก็จะเอาหมูลงจ้ะ นี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นจ้ะ ว้าว หมูสุกแล้ว แล้วก็จะใส่กะทิที่เหลือจ้ะ ใส่หมดเลย แล้วให้มันหอม เบิดแล้วก็จะมาเพิ่มน้ำจ้ะ นี่ก็ที่เป็นหน่อไม้สับจ้ะ เป็นหน่อสับหน่อซ้ำ บ่แม่นหน่อไม้แบบฟักเอา อันนี้เป็นหน่อแล้วเอามาฉีกเอาจ้ะ แล้วก็คั่ว หอมมากเลย ถ้าเป็นหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองบ้านเฮามันจะสับเอาเนาะ อันนี้มันเป็นหน่อไม้ เพิ่นฮ้องหน่อไม้ หน่อโจ หน่อโอ หรือว่าหน่ออิหยัง ก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ แต่เป็นหน่อไม้ เป็นหน่อ ยายแววเฮ็ดไว้ คั่วหน่อไม้ส้มเข้ากันกับหมูดีแล้วก็จะเอาน้ำเพิ่มจ้ะ แต่ยายแววจะตั้งหม้อไว้ละ
เทใส่เลยค่ะ
เทใส่โลด
เทใส่
ระหว่างรอไอ้แกงหน่อไม้ส้ม ยายแววก็จะมาผัดปลาหมึก หมึกผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ ก็จะมีกระเทียม ขึ้นฉ่าย ต้นหอม พริกหยวก หอมหัวใหญ่ แต่ปลาหมึกทางบ้านเฮามันบ่แม่นปลาหมึกสด ยายแววก็จะใส่หมูนำนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่แต่หมูอะ ถ้าใส่แต่หมึกอะมันจะบ่อร่อย มันจืด บ่คือหมึกทางใต้ทางสดๆ เนาะพี่น้อง บ้านเฮามันอยู่ไกล ก็ต้องมีตัวช่วย กระเทียมลงไปแล้วก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปเลยจ้ะ หอมๆ ใส่หมูลงไปเลย หอมขนาดเลย หมูสุกแล้วก็จะใส่ปลาหมึกเลยจ้ะ ปลาหมึกสดสุกแล้ว ยายแววก็จะมาปรุงเครื่องแล้วจ้า ใส่เมซู ใส่โลด ผงปรุงรส เป็นหยังก็
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ใส่มาใส่เรื่อยๆ เลยพี่น้องจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ขาวลงไป แล้วจะใส่พริกลงไปจ้ะ พริกกับหอมหัวใหญ่ พริกกับหอมหัวใหญ่สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลจ้ะ พอพริกกับหอมแดงสุกแล้วยายแววจะปิดแก๊สเลยจ้ะเพราะมันยังเดือดอยู่ ปิดแก๊สแล้วก็จะใส่ต้นหอมผักขึ้นช่ายลงไปเลยจ้ะ ข้าวง่ายๆบ่ยากพี่น้อง หน่อไม้ดองจืดแล้วยายแววก็ สิใส่ใบมะกรูดเลยจ้ะ อร่อยมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะมากินข้าวนำยายแววจ้ะแกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มเป็นหน่อ ใส่หมูสามชั้นจ้ะแกงกะทิ กับผัด ผงกะหรี่จ้ะปลาหมึก แล้วมีไข่ต้มนำ มาเด้อค่ะมากินนำกันแซ่บๆข้าวสวยฮ้อนๆโอ้ย อายทวนทวน ซิมันนี่ก่อน แซ่บโอเคเลยจ้ะ อร่อย แกง หน่อไม้ยายแววเนี่ย ต้มเป็นหน่อก็ได้จ้ะต้มเป็นหน่อแล้วเอามาจิ้มกับพริกป่น แซ่บ ที่เขาขายอัน แถวแม่สวยอันเดียวกันนี่ละ แต่นี่ยายแววเฮ็ดเอาเอง ทำยังไง แซ่บจ้ะ โอ้ย ชื่นใจ เนาะ ลำขนาด ลำขนาดเจ้า ยายแววมักใบมะกรูดอ่อนแบบนี้ละ มันแซ่บ กินก็แซ่บ สามชั้น เพิ่มคอลลาเจนกัน เพิ่มคอลลาเจนกันจ้ะ แม่นคอลลาเจน เพิ่มความอ้วน <laughs> แซ่บจ้ะ คลิปนี้ยายแววขอลาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยายแวว channel นำค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย